ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมนั่งอยู่กับพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยนะฮะเรียกว่าพิธีกรคู่หูคู่นี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะอีกท่านใส่เสื้อเหลืองนี่ฮะคือผู้ใหญ่เดียนะครับผู้ใหญ่หมู่หนึ่งตำบลบางปลานะครับและอีกท่านหนึ่งครับครูหมูหรือว่าดรหมูของเรานี่นะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดคุยทั้งสองท่านนะครับว่าเป็นพิธีกรในฐานะพิธีกรนะฮะหนักใจในการแข่งขันของการแข่งขันส้มตำอย่างไรหรือไม่ครับผู้ใหญ่ครับหนักใจยังไงไหม
ครับก่อนอื่นต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างสนุกนะครับ มีทีมเข้าแข่งขันทั้งสิ้นถึง 7 ทีมด้วยกันนะครับ แล้วก็แต่ละทีมค่อนข้างที่จะ ไม่ธรรมดาฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีมของเยาวชนนะครับ หรือว่าทีมของผู้ใหญ่ก็สามารถมาชิงชัยกันได้ เพราะว่าการแข่งขันการส้มตำปีนี้เป็นประเภทของลีลา เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของการทำคะแนน มีทั้งลีลา มีทั้งรสชาติ มีทั้งความสะอาดนะครับ มีทั้งสุขอนามัยนะครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการก็คงจะหนักใจพอควร แต่ผลออกมาแล้วฮะ อีกสักครู่เดียวคงจะได้รู้กัน
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือผู้ใหญ่เดียนะฮะบอกว่าเป็นพิธีกรฮะหนักใจแทนคณะกรรมการนะฮะเพราะว่าคณะกรรมการนี่ตัดสินชิมแล้วชิมอีกนะฮะกว่าจะรู้ว่าคะแนนเนี่ยจะออกไปที่ทีมใดนะฮะเดี๋ยวไปที่ครูหมูนะฮะ ในฐานะพิธีกรนะครับหนักใจกับการแข่งขันครั้งนี้อย่างไรบ้างฮะ
ขอบคุณค่ะ จะบอกว่าหนักใจแทนคณะกรรมการจริง ๆนะคะ เพราะวันนี้ความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเต็มร้อยหมดเลยค่ะ แล้วก็มีความสนุกมีความตั้งใจจากการสัมภาษณ์เนี่ยเขาตั้งใจที่จะ มาแข่งขันจริงๆนะมาสืบสานประเพณีจริง ๆ แล้วก็เขามีการฝึกซ้อมมาอย่างดี อย่างที่ท่านผู้ใหญ่เดียพูดนะคะว่าปีนี้มีความพร้อม มีความสนุกสนาน แล้วก็มีทีมเข้าแข่งขันจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เราประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมปีนี้นะคะ ก็คิดว่าฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องถึงแม้ท่านจะไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ปีต่อไปเนี่ยจะเป็นองค์กรก็ได้ หรือจะเป็นประชาชนก็ได้ เรายินดีต้อนรับนะคะ เข้ามา สู่กิจกรรมตำส้มตำลีลากับเรานะคะ อย่างน้อยๆท่านไม่ได้รางวัลนะคะ ท่านก็ได้ใจของผู้ชมเข้าไป แล้วก็มีค่ารถกลับบ้าน500ค่ะ ค่ารถกลับบ้าน500ร่วมกิจกรรมสนุกๆนะคะ มีของขวัญให้อย่างน้อยๆนะคะ เป็นการสืบสานประเพณีรับบัวของเราที่หนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทย ที่พวกเราภาคภูมิใจที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะทั้งสองท่านนะฮะในฐานะพิธีกรบนเวทีใหญ่นะฮะยืนยันแล้วนะครับว่าการตำส้มตำแข่งขันส้มตำลีลานี่นะครับไม่ใช่เฉพาะ เป็นองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะฮะภาคประชาชนสามารถที่จะมาแข่งขันได้ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับงานประเพณีรับบัวปีที่ 86 นะปีนี้ 85 นะฮะปีที่ 86 นะฮะฝึกฝีมือให้ดีนะครับ และก็ชิมว่าฝีมือของท่านโอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มาส่งเข้าประกวด
แล้วก็
ส้มตำ
เอาส้มตำไทยนะฮะอะไรครับผู้ใหญ่
แล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้มีเกียรติที่รับชมอยู่นะครับว่างานประเพณีรับบัวเนี่ยเรารู้จักกันในนามของวัดบางพลีใหญ่ในคือเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตอยู่แล้วแต่จริงๆงานจะจัดอยู่มาเป็น2ช่วงนะครับนั่นคือที่วัดแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือจัดที่หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีเนี่ยจะเป็นลานวัฒนธรรมอยากให้ทุกท่านนะครับนอกจากสัมผัสที่วัดแล้วไปปิดทองไปนมัสการหลวงพ่อโตแล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนหรือว่าเข้ามาดูกิจกรรมในลานวัฒนธรรมในงานประเพณีรับบัวที่หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีด้วย
ครับ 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 ครับคุณผู้ชมครับทั้งสองท่านให้ข้อมูลไปที่เรียบร้อยขออนุญาตขอบคุณนะฮะเดี๋ยวไปทำหน้าที่นะฮะคณะกรรมการมาเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณท่าน
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันบนเวทีต่อเลยครับ